โอเคนะฮะ ก
อืม็
กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ จะมาบอกข่าวร้ายสำหรับตัว เอฟ ซี ที่เป็นเพื่อนกับผมภายใน Discord ส่วนตัวและในกลุ่มต่างๆอีกมากมาย ที่ตอนนี้ผมโดนไนโตรของทางดิสเล่นผมแล้ว แต่ให้ผมบอกจากใจว่า ผมนั้นไม่เคยกดอะไรเข้าไปเลยนะ ไม่เคยกดลิงก์หรืออะไรแปลกปลอมอะไรทั้งสิ้น ผมไม่เคยกด แต่มันเล่นซะทุกคนภายในดิสส่วนตัวผมทั้งนั้นเลย เห็นไหม มันเล่นหมดเลยฮะ เล่นทุก เล่นทุกคนภายในดิสนี้ แล้วก็เล่นทุกกลุ่มภายในดิสนี้เช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวผมเองนั้นระวังตัวที่สุดแล้วนะฮะ ระวังแบบโคตรระวังที่สุดแล้ว แต่ก็ยังโดนเข้าไปได้อีกนะฮะ ก็ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันมาจากไหนและลักษณะยังไงของในโต Discord ผมก็อยากจะ อยากให้ทุกคนนะระวัง ลิงก์แบบเนี้ย อย่ากดเข้าไปโดยเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้คนอื่นโดนไปด้วย ก็คือเนี่ยโดนยกคลังที่ผมมีอยู่ แต่อย่างดีที่ที่มันมีแค่ในโต แต่ถ้าเกิดมันมีข้อความอย่างอื่นด้วยนี่ โอ้โห ชิบหายเลยนะฮะ ผมเป็นคนระวังตัวเองมากที่สุดแล้ว แต่ก็ยังโดนเข้าไปได้ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า ทำไมถึงโดนได้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่บางคนอาจจะมีวิธีแก้โดย โดย เอ่อ ลบดิส และสมัครใหม่ใช่ไหม แต่อันนี้เดี๋ยวพี่จะลอง ลบ ลบ โอ้โห แล้วมันลบทีเดียวมันก็เยอะอะเนาะ เออ เราก็ เราก็จะ ไล่ลบทีละ หนึ่งคนสองคนก็คือลบข้อความนะ แต่ถ้าเกิดว่า มันยังส่งต่ออีก สมมุติว่ามันยังส่งต่ออีกนะ ก็อย่ากดเข้าไปอีก ก็คือว่าผมก็ต้องมานั่งลบอยู่ดี น่าจะประมาณนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ข่าวร้ายสำหรับผม จู่ๆช่องสำรอง Blake Hunter TH Official โดนปล่อยคลิปโดยที่ผมยัง ไม่รู้เรื่อง ทั้งๆที่ผมก็ ประกาศ ออกไปว่าผม จะลงโปรโตไทป์ ก็คือรีวิวเกม แต่เนี่ยผมโดนแฮ็ก อยู่ๆผมก็ไม่รู้ตัวว่า ทำไมผมถึงโดนปล่อยคลิปลงในนี้โดยที่ไม่รู้ตัวได้ ทั้งๆที่ผมไม่เคยสอนแบบโคตรฉลาดอะไรอย่างเงี้ยผมไม่เคยนะ เนี่ยผมไม่เคยเลย เนี่ยทุกอย่างที่เห็นนี่คือแฮ็กทั้งนั้นเลย เห็นไหม ก็ใครที่ดูก็อย่าหาสรรหา กดและอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เลยก็ว่าได้ทุกอย่าง ก็ ฝากกันด้วยนะฮะสำหรับ Blake Hunter TH ช่อง หลักกับ ช่องสำรองเดี๋ยวผมต้อง ลบคลิปออก และ มาลบ ไอ ข้อความ ตรงนี้ให้หมด และอีกอย่างหนึ่ง อย่า อย่าสรรหาทำอะไรโดยเด็ดขาดนะฮะ ไม่งั้นชิบหายแน่ๆนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ